กด more ตรงนี้ค่ะ แตะดูนะคะ แล้วอันนี้คือวันนี้มันคือวันหยุดมันไม่มีใช่ไหมคะ มันก็คือกลับไปดู history ย้อนหลังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ลองดูนะคะ หุ้น หลาย ๆ ตัวนะคะ มันมีวันที่ของมันนะคะ มีวันมีเวลา มีไหมอันนี้ ขอขอ scroll ดูนิดนึง อ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้มี แต่ถ้าเป็นหน้าจอของเขาณวันนั้น มีแคปรูปจอไว้มั้งปะอ่ะ เดี๋ยวโชว์รูปจอให้ดูรูปหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเป็นวันจริงๆเนี่ยสิ่งที่ท่านจะเห็นในหน้าจอนะคะ มันจะบอกว่า เอางี้ ที่เราบอกว่าโบรกอื่นไม่มีคือสิ่งนี้ค่ะ โบรกอื่นเวลาออกบทวิเคราะห์ออกตอนไหนคะ เช้าก่อนตลาดเปิด ออกไปเสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางเนี่ย ไม่รู้เลย แล้วเพื่อพรุ่งนี้เช้ามาออกใหม่ บอกใหม่อีกตัวหนึ่ง แต่ Real Time Pick เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นมันเข้าสัญญาณตามเงื่อนไข กี่โมงก็ตาม มันจะบอกเวลาขึ้นมาอัตโนมัติ เจอไหมอ่ะ เดี๋ยวให้น้องหานะคะ มันจะบอกเวลาขึ้นมาอัตโนมัติ เช่นมันขึ้นมา สิบเอ็ดโมงสิบสี่นาที มันก็จะบอกเลย สิบเอ็ดโมงสิบสี่นาที เจอสัญญาณนี้นะ เจอที่ราคานี้นะ ถามว่า เอ่อ ถ้าเป็นบทวิเคราะห์ทั่วไป เราอาจจะพบว่า อ๋อ ถ้ารับแนะนำหุ้นห้าตัวนะ หุ้น A คุณมาซื้อที่ราคาเท่านี้ มาขายที่ราคาเท่านี้ แนวรับแนวต้าน แค่นั้นเฉยๆ แต่หุ้นตัวนี้มันแปลว่าเมื่อมันมีสัญญาณราคามันอยู่ตรงนั้นละค่ะ ราคานั้นเลย เพราะมันเจอเดี๋ยวนั้นนะคะ และอนุญาตให้ซื้อได้ไม่เกิน หนึ่งช่อง ถ้าสัญญาณให้สองบาทซื้อได้ไม่เกินสองบาทสองตังค์ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าจริงๆแล้ว target price ที่ให้อย่างเช่น อาร์ ซี แอล อย่างเงี้ยค่ะหกจุดสี่ห้า
อัน อันนี้จากตัวไหนคะ Real Time Pick ค่ะ
ที่ให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไปต่อได้อย่างเงี้ยดูตามกราฟเราต้องขายตามราคานั้นไหมหรือว่าเราก็ต้อง
ค่ะ คือถ้าทำตามสัญญาณแปลว่าควรจะขายที่ราคาที่บอก แต่ต้องบอกว่าแต่บางท่านบอกว่าเห็นแล้วล่ะว่ามันจะไปต่อ จะขายเกินไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ไม่ได้ว่า แต่ว่า แต่ว่า ถ้ามันลงไปแล้วมันปักหัวลงมาเนี่ยต้องขายนะ ค่ะ จริงๆแล้วคอนเซปต์มันเนี่ยมันคือ มันไม่ใช่หุ้นที่แบบวิ่งไล่ตามอย่างเดียว มันคือหุ้นที่แบบเป็นสายย่อมากกว่า มันเป็นช่วงยามตลาดที่แบบมันย่อๆลงมานิดนึงนะคะ ลองดูอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ สมมุติว่าณเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบแปดนาทีสี่สิบเจ็ดวินาที มันจับได้ว่าหุ้นตัวเนี้ย เอ็ม ซี เข้าสัญญาณที่ สิบบาทห้าสิบ สิบบาทห้าสิบ นะคะ สัญญาณมันบอกว่าให้ไปขายที่ราคา สิบเอ็ด บาท ก็แปลว่าก็ตั้งซื้อที่ราคานี้ละค่ะ สิบบาทห้าสิบ ราคาปัจจุบันอยู่ สิบบาทสามสิบ คือมันเจอ สิบบาทห้าสิบ มันอาจจะมีอาการถอยลงมาหน่อยนึงนะคะ ถอยลงมาซื้อได้ไหม ซื้อได้ ซื้อได้ไม่ได้ว่านะคะ อ่า ทีนี้ก็ไปขายที่ตรงนี้ ทีนี้หน้าถัดไปเนี่ยมันจะมีหน้าให้ stop loss นะคะ อ่า stop loss สมมุติว่าอ่ะตัวนี้ เอาสักตัวหนึ่ง อ่ะ สมมุติ เอ็ม ที ซี ใช่ไหมอ่ะ เอ็ม ที ซี ชัดดีตัวเขียวๆ สมมติว่าบอกว่าณวันเนี้ยมันเจอที่ signal price ห้าสิบสามจุดห้า เขาให้ขาย ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า และให้ stop loss ที่ ห้าสิบสองจุดสองห้า แค่นี้เองนะคะ คุณก็ซื้อขายตามที่บอก เจอวันนี้วันจันทร์ ดังนั้นขายวันไหนคะ ขายวันไหนก็ได้ที่ราคามาถึงที่บอก ถ้าราคามันไม่ไปแตะสองราคานี้ให้ขายศุกร์ราคาปิด เอ ที ซี เข้าพรุ่งนี้ได้ไหม เจอสัญญาณวันนี้เข้าพรุ่งนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ คือได้ เข้าวันไหนก็ได้ในห้าวันนี้ แต่ดิฉันบอกทริคนิดนึง มันจะดีเมื่อไหร่ มันจะดีเมื่อรอบแรก สมมุติว่า สมมุตินะคะ ว่า ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เป็นราคาที่ให้ซื้อ สมมุติว่ามันเจอตอน สิบเอ็ดโมงแล้วกันนะคะ แล้วมันขึ้นไปรอบแรกก่อน ขึ้นไปที่ สมมุติว่ามันให้ขาย ห้าสิบสองจุดสองห้า นะคะ มันยังไม่ถึงอาจจะขึ้นมาสัก ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง แล้วมันถอยลง สมมุตินะ ถอยลง ถอยลงมาที่เท่าเดิมเลย ห้าสิบสามจุดห้า แล้วคุณจะเข้าไหม รอบสองแบบนี้ ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งลงมาใหม่ อ่ะ คุณพี่ไม่เข้า เข้าไหมคะ ไม่เข้า เป็นดิฉันก็ไม่เข้า ดิฉันจะให้น้ำหนักกับครั้งแรกมากกว่า เจอปุ๊บ เจอปุ๊บ ยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เข้าก่อน แต่ถ้าขึ้นไปแล้ว แล้วลงมา มัน มัน มันก็ได้อะนะคะ แต่สำหรับดิฉัน ดิฉันให้น้ำหนักกับรอบแรกนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าผ่านไปวันที่สอง แล้วมันยังไม่ได้ขึ้นไปรอบแรก ดิฉันก็ยังให้น้ำหนักเพราะยังไม่ได้ขึ้นรอบแรกนะคะ ดิฉันให้น้ำหนักกับรอบแรกค่ะ โอเค เข้าใจวิธีใช้นะคะ มีเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มแฟนคลับเรา จริงๆฮีโร่เนี่ยมีกลุ่มแฟนตอนนี้ตามรวมๆกันอยู่สัก หมื่นหมื่นแล้วค่ะนะคะ เรามีอยู่หลายห้อง แล้วก็มีหลายท่านก็ทำ stat เก็บเอาไว้ ใช่ไหมคุณน้ำตาล เป็นเป็นยังไงบ้างคะ stat เพื่อนเขาทำไว้ <laughs> บังเอิญเป็น top fan ของฮีโร่นะคะเลย <laughs> อ่ะเป็นยังไงบ้างคะที่เพื่อนเขาทำไว้อะค่ะ
อ่าจะมีพี่คนหนึ่งอะค่ะชื่อพี่เล็กเขาจะเล่น Real Time Pick นะคะ ซื้อตามสัญญาณขายตามสัญญาณนะคะในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาทิตย์แรกเนี่ยพี่เขาจะได้กำไรประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต นะคะอาทิตย์ที่สองเนี่ย พี่เขาจะได้กำไรประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแต่พอมาอาทิตย์ที่สามเนี่ยหุ้นมันลงเซ็ตมันลง พี่เขาจะติดลบประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่โดยรวมๆเขาทำสถิติไว้หนึ่งเดือน บวกเอ่อจะได้บวกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งเดือนนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณน้ำตาล คุณน้ำตาลจะแม่นเพราะเขาคุยกับเพื่อนๆนะคะค่ะ ก็อันนั้นประสบการณ์การใช้งานจริงขอขอบคุณที่แชร์นะคะ อันนี้คือการใช้ Real Time Pick เข้าใจ concept การใช้นี้แล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะออเดอร์จากหน้านี้เลย เอาเชษทำยังไง
ถ้าอยากจะออเดอร์นะครับ สมมติว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย เอ็ม ดี ซี เลยละกันตัวเดิมเพิ่งมานะครับ เราสนใจหุ้นตัวนี้แตะไปที่ชื่อหุ้นได้เลยนะครับ
ลองเราลองแตะกันจริงๆได้เลยนะคะ demo ให้แล้วกดตามกันได้เลยนะคะ เพราะว่านานๆเราจะมีโอกาสมาเจอกันอย่างนี้สักรอบหนึ่งนะคะ อยากจะเวิร์กช็อปไปด้วยกันค่ะ
พอหลังจากที่แตะไปที่ชื่อหุ้นแล้วจะสังเกตว่าจะมีเมนูขึ้นมานะครับ จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ส่งคำสั่งอย่างเดียวนะครับ สามารถลิงก์ไปดูข้อมูลอื่นๆได้ แต่ถ้าเราเชื่อในตัว Real Time Pick เนี่ยจะเห็นปุ่มหนึ่งครับที่เขียนว่า Buy อยู่นะครับ พอกดไปที่หน้านี้ปุ๊บ โปรแกรมเขาฉลาดครับ เขาลิงก์ไปที่หน้าส่งคำสั่งซื้อขายให้ แถมลองสังเกตที่ชื่อหุ้นครับ เป็นชื่อหุ้นตัวที่เราเพิ่งกดไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ หน้าที่ของเราเพียงแค่ใส่ราคาแล้วก็ใส่จำนวนเท่านั้นเองครับ
ลองลองกดเลยค่ะ กดที่ราคา สมมุติ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า อ่ะ แตะ ก็ขึ้นมาเลย เราไม่ต้องไปพิมพ์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ อันนะคะ วอลลุ่มก็ใส่เข้าไปค่ะ
สมมุติ
ง่ายๆเลย
ผมมีเงินในกระเป๋า สองหมื่น บาท อยากจะซื้อสักหมื่นหนึ่ง ปกติต้องมานั่งคิดเครื่องคิดเลข อันนี้ไม่ต้องครับ กดแล้วก็บอกว่าอยากจะซื้อสัก หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาท อันอันนี้หนึ่งหมื่นบาท
เขาก็คิดให้
เขาจะคำนวณให้เลยว่าซื้อได้กี่หุ้นตัดค่าคอมเรียบร้อย ไม่ต้องมานั่งกดว่า เอ๊ะ ฉันมีเงินหนึ่งบาท ตกลงจับหารก่อน หุ้นไปพอดีนะคะ ก็ใส่จำนวนเงินไปดิบๆเลยแบบนี้ค่ะ
กดโอเค แค่นี้เองนะครับ
ค่ะ
จำนวนหุ้นก็จะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะกดตรงที่บริเวณ
อ่า
volume อะครับ ที่มันจะเป็น
แตะแตะเป็นหนึ่งที่ลองลองแตะจากโปรแกรมดูนะคะ อ่า แล้วเราก็มันจะมี quantity นี่คือใส่ชื่อหุ้น อันนี้ amount คือใส่จำนวนเงิน
ใส่ ตรงนี้
เราก็กดไปที่ amount คือจำนวนเงิน แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินที่เราอยากจะได้ เราพิมพ์ไปเลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ อยากได้หมื่นหนึ่งนะคะ ในราคาเมื่อกี้นี้ อ่า ได้กี่หุ้น
มันก็ขึ้นให้ร้อยหุ้นแล้วก็กดโอเคได้เลย
อ่า กด ค่ะ ใส่เป็นบาท คำนวณเป็นหุ้น อันนี้ก็เวลาที่เรานั่งทำกัน ก็นี่คือปัญหาของลูกค้าในการคีย์เราก็เลยบอกใส่จำนวนบาท คำนวณหุ้นตัดค่าคอม จบหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้คือเงื่อนไขในการใช้ ขอกลับไปดูหน้า Real Time Pick นิดนึงค่ะ เราคิดให้ลูกค้าต่อว่า สมมติว่าคุณเจอหุ้นตัวหนึ่ง แน่นอนคุณอยากจะทราบก่อนว่าหุ้นตัวเนี้ยมันคือหุ้นอะไร มันมีข่าวอะไรไหมกดค่ะสักตัวหนึ่ง อ่ะ มันคือหุ้นอะไร มันมีข่าวอะไรไหม กราฟมันเป็นยังไง ขอเช็คนิดนึง จึงเป็นที่มาของพวกเนี้ยค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าหุ้นตัวนี้มีอะไรไหมอ่ะ สมมติหุ้นตัวนี้คืออะไรก่อน คือหุ้นอะไร กดไปที่ quote ก็ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟัง quote เนี่ยมันบอกทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นนะคะ ถัดไปค่ะเอ่ออยากจะรู้ว่าชาร์ตเป็นยังไง กดค่ะ มันก็ลิงก์ไปหน้าชาร์ตให้ อยากจะรู้ว่าหุ้นตัวนี้มีข่าวอะไรไหมนะคะ ก็กลับไปเช็คที่ข่าวสำหรับหุ้นตัวนี้ มันก็กลับมาที่ข่าว เพราะนั้นก่อนเราจะซื้อเราก็ไปดูสักนิดนึง เอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าเนาะขอกวาดด้วยสายตาตัวเองหน่อยนะคะ ก็ลิงก์เข้าไปได้เลยจากตรงนี้ นี้ผ่านไปสองเรื่องละ มันมีเรื่องเก่งอีกค่ะ เอาถัดไปค่ะจากหน้า home กดตามหน้า home ดูนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไป Favorite Favorite คือหุ้นที่ชอบ คือที่เราใส่ แต่เวลาที่ดิฉันดูเนี่ย ถ้าเวลาตลาดจะเปิดน่ะ ส่วนใหญ่เราจะดูอะไรคะ Project Open ดูอะไรคะ Project หุ้นที่เรามีถูกไหม ถ้าเวลาดูดิฉันอยากดูสองอย่างคู่กันเลย มันมี Real Time Pick ขั้นเนี่ย เลื่อน ทำไง แต่อยากดูคู่ จะเปิดเท่าไหร่ หุ้นเราจะเปิดเท่าไหร่ อ้าว เชษทำยังไง จริงๆมันโมได้ หน้าเนี้ยมัน customize ได้ ว่าคุณอยากได้อะไรเอาไว้ เอาอะไรออก สมมุติดิฉันอยากจะไฮตรงนี้เอาไว้ เพื่อให้เห็น อ่า อันแรกคือเซ็ตจะเปิดเท่าไหร่ กับหุ้นจะเปิดเท่าไหร่ อ่ะ ลองค่ะเชษ
อ่ะ ถ้าสมมุติบอกว่าเราอยากจะเอาตัว Hero Real Time Pick ออกอะครับ เราสามารถ Customize ได้ วิธีการก็คือลองเลื่อนไปที่ด้านล่างสุดเลยครับ
เราเราลองกดตามกันดูก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบบเผื่อกลับไปจะได้ใช้เป็นค่ะ
เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า เลื่อนไปจนเจอคำว่า Customize Home ครับ จะอยู่ที่บริเวณล่างสุดของหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้ากดเข้าไปเนี่ยจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะโชว์อยู่ว่าในหน้า Home เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเอบอกว่าอยากจะให้เห็นดัชนีพร้อมกับตัว Favorite แต่ว่าบังเอิญมีตัว Real Time Pick คั่นอยู่นะครับ สังเกตว่าจะมีชื่อว่าเมนู Hero Real Time Pick อยู่ เราเพียงแค่กดตรงนี้ครั้งเดียว ตอนแรกเขาจะเป็นโชว์อยู่ใช่ไหมครับ ถ้ากดปุ๊บจะกลายเป็นคำว่า Hide นั่นหมายความว่าไอ้เมนู Hero Real Time Pick เนี่ยจะถูกซ่อนออกไปแล้ว
อ่าโชว์หน้าหน่อย
แล้วก็จะย้อนกลับมาแบบนี้ พอเลื่อนไปบนสุดจะสังเกตว่า
เห็นนี้อ่า
จะหายไปเรียบร้อย
ดังนั้นถ้าเป็นเวลา pre open pre close ถ้าดิฉันจะดูสมมตินะคะดิฉันจะกด estimate index คู่กับ estimate หุ้น estimate หุ้นอันนี้ก็คือ projected price เห็นไหมคะ ถ้าเอาออกก็คือจะเป็นราคาปัจจุบัน change last ถ้าตรงนี้ค่ะ กดกด อ่า จะเป็นราคาที่คาดว่าจะเปิดหรือจะปิด คือบางคนอาจจะมีหุ้นหลายตัว แล้วก็บอกว่าเปิดตลาดฉันจะซื้อ ปิดตลาดฉันจะขายสมมุตินะคะ คุณก็สามารถเข้ามาดู projected ตรงนี้ได้เลย พร้อมกันทีเดียวเลยนะคะในหุ้นที่คุณชอบ หลาย ๆ ตัวนะคะ ถ้าอยากจะดูเต็ม ๆ สมมติ favorite อันนี้เราโชว์มาอยู่ ห้า ตัว ถ้า favorite เรามีสักหลาย ๆ ตัว ลองกดดูนะคะ กด more มันก็จะโชว์ทุก ๆ ตัวที่เราใส่อะค่ะเข้ามา เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณเห็น projected ทีเดียวเลยในหุ้นที่คุณสนใจพรึดเลยยาว ไม่ต้องไปนั่งคีย์ทีละตัวในโปรแกรมเพื่อดูว่าจะเปิดหรือจะปิดเท่าไหร่ ดีไหมคะอ่าอันนี้เราก็ยุบย่อการใช้งาน อันนี้สิ่งที่ลูกค้าบอกเรามาทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราไปรวมทำมาให้ ถอยหลังกลับไปหน่อยค่ะ เวลาถอยหลังเราก็กด back ข้างบนเนี้ยนะคะค่ะ เลื่อนไปอีกค่ะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีข้อมูลประกอบที่ลูกค้ามักจะดูว่าวันนี้เขาเล่นอะไรเขาเทรดอะไรกันดี หน้า most active ถึงหยิบออกมาดูให้นะคะ พิเศษไปกว่านั้นคือมันมีแท่ง candle ให้ด้วยในวันเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นอยู่ข้างหลังว่า อ๋อ วันนี้แท่งนี้มันทำท่าไหนอยู่นะคะอ่ะถัดเลยค่ะ อันนี้ช่วงบ่ายนะคะ เราจะมาพูดเรื่อง ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย คือการใส่สูตรเข้าไปในวิธีคิด เอาวิธีคิดเราใส่เข้าไปในสูตร พอใส่เข้าไปใน พี ซี มันจะลิงก์ข้ามมามือถืออัตโนมัติ เราจะเห็นหุ้นที่เราเอ่อได้เอ่ออยากจะได้ออกมาอัตโนมัติผ่านมือถือด้วยนะคะ Market ค่ะ เลื่อนค่ะ เรามีหังเสงให้นะคะ อันนี้คือ Real Time หังเสงนี่เรียวเรียวเพราะเราไปซื้อ feed ตรงมานะคะ จริงๆ อยากจะใส่ feed มากกว่านี้ เคยขอกันมา ไม่ว่าจะเป็นหังเสงนิเค ดาวโจนส์นิเคอิแต่แพงมากโคตรแพงแพงโคตรโคตรขอไว้ก่อนไว้รวยแล้วกลับมาทำให้ใหม่นะคะ ช่วยกันใช้เยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใช้ Future Index ก็มีให้ด้วยนะคะ จะได้เห็นขณะเดียวกัน อันนี้ก็ real time นะคะ มีค่าเงินให้เรียบร้อยนะคะ อยากจะรู้ค่าเงินไม่ต้องกระโดดไปไหนเลยดูที่นี่นะคะ บาทอ่อนบาทแข็งสำหรับวันเลื่อนค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่า investor type ของเมื่อวานนี้ สมมติวันนี้เราก็จะเห็นของเมื่อวานนี้ จริงๆแล้วโปรแกรมเกาหลีแท้ๆเนี่ยมันฉลาดถึงขนาดว่ามันสามารถเห็นนักลงทุนสี่เหล่าเนี่ยเทรดได้ยังไงแบบ real time ระบบทำได้ แต่ ตลาดเราไม่ให้ทำ แต่เกาหลีทำได้นะคะ เราก็เลยให้อันนี้เอาไว้เพราะเขาไม่ให้เราทำจริงเกาหลีทำได้เยอะกว่านี้เยอะ รู้เลยว่าใครกำลังทำอะไรอยู่เวลานี้ค่ะแต่เป็นข้อมูลที่ตลาดยังปิดอยู่ เราก็จึงโชว์ได้แต่เมื่อวานนี้ Breaking News ก็ซอสข่าวเลือกได้เลยนะคะ อะไรที่เป็นข่าวเร็วๆ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Overview หน้าแรกของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้หน้าพระรอง หน้าพระรองก็เก่งแล้วใช่ไหมคะ ไปดูหน้าพระเอกกันค่ะ นะคะ ก่อนจะไปหน้าพระเอกหยุดแป๊บหนึ่งดิฉันขอทำความเข้าใจกับ กับ navigate ของหน้าก่อนนะคะ ปกติเราจะคุ้นชินกับแอปที่มีหนึ่งสกรีนหนึ่งหน้า กดหนึ่งสกรีนเจอหนึ่งหน้า กดตรงนี้เจอหนึ่งหน้า แต่ด้วยข้อมูลที่มันเยอะมันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะคะ ก็เราจึงเอาแบบอารมณ์คนไทยอะที่ อยากจะเห็นอะไรในประมาณห้าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่คนไทยอยากเห็นกันนะนะคะ ก็คือ Market ถูกไหมคะเราอยากเห็นตลาด เราอยากเห็นเรื่องของการซื้อขาย ลองแตะดูนะคะ หน้าพวกนี้กดปุ๊บมันก็จะ fix มาแบบนี้ แค่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เท่านั้นเองนะคะ หน้า portfolio สแกนนะคะชาร์ตแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่สกรีนเดียว ถ้ามันมีแค่สกรีนเดียวมันก็ไม่ใช่ฮีโร่ใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราไปหน้า Market ลองกดนะคะ แถบพวกนี้คือแถบ fix ก็จริง แต่แถบที่ดิ้นได้เนี่ยจะคือแถบข้างบนนี้นะคะ ถ้าเราจะเห็นมันจะมีลูกศร แปลว่าใน Market เนี่ยมันมีอีกหลายหน้า หน้า Home คือเมื่อกี้คือหน้าเมื่อกี้หน้าเดียวยาวๆลงมา มีหน้าไหนอีกบ้างคะ ลองเลื่อนนะคะ มี quote นะ quote จะอยู่ใน Market มี Favorite ใช้เลื่อนเอานะคะ มี Ticker มี Industry Index ดิฉันขอวิวง่ายๆก่อนเลยแล้วกันนะคะอ้าวเชดเลื่อนเอาใหม่ Favorite กดกด Favorite สิ่งที่บอก ตัวเนี้ยมันดู projected ได้บอกเมื่อกี้นี้ มันเชื่อมโยงไปหน้ากราฟได้ วันนี้ดิฉันจะไม่ได้ demo ให้ดูทุกหน้า แต่จะวิว คร่าวๆ เผื่อท่านใดสนใจในฟีเจอร์ไหนก็ลองไปตาม จริงๆ ไป search ดูได้นะ สมมติสนใจ quote Finansia ก็พิมพ์เลย quote Finansia บน YouTube เรียกว่าเรามีเกือบจะทุกคลิปหมดละนะคะ หน้า Favorite เนี่ยมันนอกจากมันดู projected ได้แล้วเนี่ยมันเชื่อมไปชาร์ตได้ มันสามารถเห็นตัว candle ได้นะคะ เชื่อมไปหน้า quote ต่างๆได้ หน้า ticker กระโดดไป ticker อ่า ticker เนี่ยมันสามารถที่จะฟิลเตอร์ให้ได้ด้วยว่าปกติ ticker มันไหลเร็วอะแล้วเราก็มักจะดูมันไม่ทัน แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากเห็นการ match order ไม้ใหญ่ ๆ เขาเทรดกันสมมติอยากจะดูเทรดไม้ละสมมติมาเอาเอา filter volume ก่อน สมมติว่าอยากจะเห็นเทรด volume ไม้ละ สิบ ล้าน สมมุตินะคะอ่าหรืออยากจะเอา value ไม้ละสมมุติมากกว่า ห้า ล้าน แปลว่า ticker มันจะไหลแค่สิ่งที่เราเลือก สิ่งที่ไม่เลือกก็ไม่ไหล ดังนั้นเราจะเห็นว่าณเวลาเนี้ยเขากำลังเคาะซื้อหรือเขาเคาะขายหุ้นอะไรกันเยอะๆ เราก็เห็นจากหน้านี้นะคะ อันนี้คือไฮไลท์หน้า Market นะคะอ่ะทีนี้เรากลับไปหน้าพระเอก หน้าพระเอกคือหน้า quote เราลองแตะดู quote นะคะ quote เนี้ย concept หน้าเนี้ยในหุ้นหนึ่งตัวที่เราอยากจะรู้ว่ามันมีหลายมิติจริงไหมคะ ในหุ้นตัวนี้สิ่งที่ลูกค้าอยากรู้คืออะไร real time จริงไหมคะ เราอยากจะรู้พื้นฐานหุ้นตัวนี้ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่าหุ้นตัวนี้มันเป็นยังไงโดยพื้นฐาน เราอยากรู้เทคนิคด้วย แถมเราอยากรู้ด้วยว่าใครถือหุ้นอีก อยากรู้ด้วยว่าฝรั่งซื้อหรือขายหุ้นจริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดถึงหุ้นหนึ่งตัวเนี่ย คุณมาหน้านี้เลย มีให้คุณครบทุกอย่าง รวมถึงคนที่เก่งแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงเอาตัวเลขเอางบมาวิเคราะห์ คนที่ยังไม่เก่งล่ะเข้ามาถึงจะรู้ได้ยังไงอะว่าไอ้เจ้าหุ้นตัวเนี้ยมันมันสมควรจะเข้าไหมทั้งพื้นฐานและเทคนิค พาไปดูนะคะ ข้อมูลถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ถ้าจะเห็นคือ real time real time ก็จะเป็นข้อมูลตลาด real time ปกตินี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟ ไม่ว่าจะเป็นราคา ไม่ว่าจะเป็นต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับตัว